โอเคครับ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึงนะฮะ กับเกม OP นะครับทุกคนตอนนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังมีใครที่เข้าเล่นเกมกันได้หรือ ไม่ได้อะไรยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยได้ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับ ซึ่ง บางคนก็ยังเล่นไม่ได้ บางคนก็อัปเดตแล้วก็มีปัญหานะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเกมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ บางคนก็อัปเดตแล้วเข้าได้แต่กลับกลายเป็นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกมที่เล่นอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ย น่าจะเป็นแต่ Android ใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่า มี iOS ของใครเป็นหรือยังนะครับ ตอนนี้นะผมได้ทำการอัดคลิปตอนเช้านะครับ ในวันอาทิตย์วันที่ 2 อาทิตย์เดือนกรกฎาเลยครับ ตอน7โมงเช้าเลยนะครับนี่ เพื่อที่จะมาอัปเดตข่าวๆนะครับ ของแต่ละคนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนเรื่องของใครที่ยังเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้หรือว่าใครที่เผลออัปเดตไปแล้วนะครับ ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลอง ผมลองไปอ่านวิธีในคอมเมนต์มานะครับ เขาก็บอกว่า อันนี้เดี๋ยวผมเอาขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์มานะครับ ตอนที่ เริ่มมีปัญหาก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็จะมีบางคอมเมนต์ที่แบบตกใจบางคอมเมนต์ที่บอกวิธีแก้นะครับประมาณนี้นะครับ คือก็ ให้ลบเกมทิ้ง แต่ก่อนที่จะลบเกมนะครับ ให้ทุกคนนึกให้ดีๆนะครับ ว่าจำ ID แล้วก็ Password ของตัวเองได้ไหมนะครับ ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็ทำใจได้เลยนะครับ ถ้าคุณลบเกมไปแล้ว ก็คือคุณจะไม่ได้ ID ของคุณคืน แล้วก็ต้องเล่นใหม่ นั่นคือสิ่งที่ต้องทำใจนะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับ โอกาสที่จะกลับมาเล่นได้คืน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองทำในตัวของ Android เพราะผมไม่มีนะครับ ผมมีแต่ iOS นะครับ ทีนี้ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยลองลบเกมนะครับ แล้วก็เอาชื่อเกมเนี่ย ที่เรามีอยู่เนี่ยครับ ลองไป search ใน Google แล้วก็พิมพ์ข้างหลังว่า APK นะครับ ลองดู ลองโหลดเป็นไฟล์ APK ดู เพราะว่าไฟล์ APK มันจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ มันจะไม่ใช่เวอร์ชันปัจจุบัน นะครับ ก็ลองดูนะฮะ เดี๋ยวมันจะอัปเดตให้เองนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าในวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้นะครับ เวลา1 ทุ่มนะครับ มันจะทำการอัปเดต ที่จะให้คาตาคุริเข้ามาตรงนี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นคาตาคุริไหม เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูตัวละครเลย เพราะว่าผมเข้ามาในเกมเนี่ยมันก็มีการโหลด patch ประมาณแบบ 70 กว่า MB เลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่า 70 กว่าเมกเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้ ก็ลองดูนะครับทุกคนใครที่เป็น Android นะครับก็ลองโหลดดูนะครับหรือว่าถ้ามันโหลดของไทยเราไม่ได้จริงๆก็ลองดูนะครับลองปีนข้าม ปีนกำแพงข้ามไปอีกประเทศหนึ่งนะครับน่าจะเป็น US หรือเปล่าก็ลองไปหาของเขาดูว่ามันมีไหมถ้ามันมีก็ลองโหลดดูว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับหรือถ้าอันนี้คือวิธีที่1วิธีที่1ก็คือโหลดไฟล์ APK มาก่อนนะครับ ถ้าวิธีที่1ทำไม่ได้ก็ลองวิธีที่2ก็คือข้ามกำแพงไปโหลดของประเทศต่างประเทศนะครับคือของ US นะครับ ประมาณนี้นะครับทั้ง iOS และก็ Android นะครับแต่ว่าวิธีปีนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Android ปีนยังไงนะครับก็ลองดูลองปีนกันดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะเข้ามาดูว่าสิ่งที่มันอัปเดตมันคืออะไรใช่กิจกรรมไหมไม่ใช่กิจกรรมนะครับน่าจะเป็น ตัวอะไรเข้ามาหรือเปล่า คาตาคุริเอ้ย ใช่คาตาคุริเข้ามา เอา <laughs> iOS อย่างเรามันก็มาแล้วนะครับตอนนี้นะคาตาคุริได้เข้ามาแล้วนะครับ พรุ่งนี้มันมาแน่ๆนะครับเวลา1 ทุ่มได้เวลาสุ่มกันแน่ๆนะครับส่วนเรื่องของรูปร่าง skill เนี่ยมันต้องเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ นะครับ ตึงแน่ๆดูอย่างเท่ บอกเลยว่าคาตาคุริเนี่ยจะสามารถสู้กับ กราฟได้หรือเปล่าผมนี่ตื่นเต้นมากเลย นะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ลองหาวิธีกันดูนะเพราะว่ามีบางคนเนี่ย น้องๆบางคนคือ2 วันแล้วก็ยังเข้าเล่นไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ครับน่าเสียดายมากเลยตั้ง2 วันเลยนะคือแค่วันเดียวมันก็แบบเยอะมากเลยนะครับการที่เราจะมารับไอ้กล่องตรงนี้เนี่ยไอ้กล่องตรงเนี้ย โหตั้ง2 วันนะเยอะมากเลยนะแล้วก็ไอ้ผลตรงเนี้ย ที่เรายังไม่ได้มาสุ่มมันอีกนะ โหมันเยอะมากนะ แบบ เสียดายเลยนะทุกคน กว่าจะแบบมาตรงนี้ได้นะ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตั๋วที่ผมเก็บไว้นะครับผมเก็บไว้เยอะมากเลยนะไม่รู้ว่า จะทำอะไรกับมันดีนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดตอนนี้นะครับผมรอให้มันอัปเดตก่อนนะครับเผื่อมันจะมีอะไรฟุบฟับฟุบฟับมาให้ผมสุ่ม <laughs> เก็บไว้ก่อนนะครับทุกคนยังไงก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันยังไงก็เดี๋ยวรอดูรอชมนะครับใครที่อัปเดตแล้วหายหรือว่าไปทำไฟล์ APK แล้วหายหรือว่าปีนข้ามเซิร์ฟแล้วหายเล่นได้ปกติอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับยังไงก็ สู้ๆนะครับทุกคน เราจะเล่นไปจนเกมนี้มัน ปิดแล้วกันนะครับเราจะเล่นไปด้วยกันนะครับแล้วก็ค่อยหาเกมอื่นเล่นนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้มันยังเล่นได้ก็เล่นไปนะครับจริงๆอะผมมีเกมหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเล่นแต่ว่ามันเป็นของเซิร์ฟจีนอะซึ่งมันไม่สามารถสมัครแบบไทยๆหรือสมัครแบบ ล็อกอินผ่าน Google ล็อกอินผ่านเฟซอะไรแบบนี้มันทำไม่ได้ครับก็เลยแบบไม่อยากเล่นนะครับถ้าเล่นต้องไปเล่นคนเดียวไม่เอาอยากให้เพื่อนๆไปเล่นด้วยซึ่งผมกำลังรอการรอคอยของ One Piece เกมนั้นอยู่นะครับ ว่ามันจะสามารถเป็น global ไหมหรือมันจะเข้าไทยไหมอะไรประมาณนี้ครับ ต้องรอดูต่อไปนะครับ ทุกคนมันเป็นเกมที่ดีมากเลยนะ กราฟิกมัน cutscene มันสวยมากนะครับ โอเคครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมมาอัปเดตให้ผมฟังด้วยนะครับ ทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้มาแค่นี้ กัดดูดบาย
Get any closer.